สงสัยต้องซื้อแล้วว่ะ ขอไปแล้วกัน มาจ้า มาลุ้นกันว่ามีอะไร แต่เหมือนจะมีนะ ไปคูณ คูณห้าคูณแปดนะ แล้วหลายครับ เหมือนจะล็อกด้วยนะ มาแล้วพันสามแรก ไป ไม่ล็อกด้วยว่ะ เอาโหยสวยดิเงี้ย สวยดิเงี้ย โอ้โหมา เต็มหน้าไป โอ้ เฮ้ย เก้าหมื่น เหี้ยแสนหนึ่ง ยิดแค่ เฮ้ยแตกแสนหนึ่งเฉย อะไรอ่ะเหี้ยเกมโคตรเวอร์ ถามจริง เย็ดแค่แตกแสนหนึ่งว่ะ นี่แล้วแตกแสนหนึ่งแม่งมันไม่ให้เราเล่นต่อเลยว่ะมันแม็กเฉย